โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห ล้มปุ๊บเป็นสไปเดอร์แมนเลยทีนี้ โอ้ สู้เขาลูก ยืนให้ได้ ยืนให้ได้ สู้เขาหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้แม่มีของมาเซอร์ไพรส์น้องดิม นั่นก็คือสิ่งนี้น้องดิมไม่รู้ว่าคืออะไร น้องๆทายถูกไหมว่าคืออะไร
หนูว่าเลโก้อีกแล้วมั้ง
<laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวใบ้ให้
เอ้า
ใบ้ก่อนใบ้ สิ่งนี้คือสิ่งที่น้องดิมอยากได้ น้องดิมเคยขอให้แม่ซื้อให้ แต่ว่าแม่บอกว่าแม่ไม่ซื้อให้ ติ๊กตอกติ๊กตอกทายออกไหมว่าคืออะไร ไม่ออกเพราะว่าน้องดิมอยากได้ของเยอะมาก อ่ะโอเค เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนี่พร้อมไหมมาแกะเลย เรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยว่ามันคืออะไร
ลาบูบูมั้ง
ไม่ใช่ลาบูบู ได้แล้ว เดี๋ยวมาก น้องๆเห็นไหมว่าคืออะไรดูในรูดูในรู
หนูว่า รองเท้ามั้ง
เฮ้ยรองเท้าเหรอรองเท้าอะไร ฮะ
รองเท้า
รองเท้าอะไร
ไม่รู้
กล่องเหมือนรองเท้าใช่ไหมอ่ะเปิดเปิดอ่ะเปิดพร้อมๆกับเพื่อนๆนะหนึ่งสอง
รองเท้าจริงด้วย
รองเท้าอะไรอ่ะ
หุ่นยนต์
โอ้ดูความเท่ดิเป็นไง โอ้ ดูพื้นดูพื้นโอ้ยนะ
รู้แล้ว
อะไร
รองเท้าสเก็ตบอร์ด
ใช่เหรอ
นี่ไง
เป็นไงชอบไหม
แต่เราต้องฝึกก่อน
ใช่ที่น้องยิงอยากได้ไหม
ใช่
แล้วลายนี้สวยไหม
สวยแต่มันเปิดไฟได้
ใช่มันเปิดไฟได้ด้วย
นี่
นี่ เป็นไงล่ะ
ต้องกดตรงนี้
เราสามารถใส่เป็นใส่เป็นรองเท้าผ้าใบปกติเท่ๆได้หรือถ้าเราอยากใส่ล้อเราก็สามารถใส่ล้อเข้าไปได้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรรองเท้าสเก็ตใช่ปะใช่ไหม
ใช่
นี่ เป็นไฟ นี่แวบๆก็ได้ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราให้น้องดิมลองเริ่มลองเล่นดูแล้วกันนะ
แต่เราต้องฝึกก่อน
อ่าใช่ต้องฝึกก่อนก็ก่อนที่จะใส่รองเท้าแม่ก็ได้ซื้อ option เสริมเพื่อป้องกัน อันตรายแล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บมาให้น้องดิมด้วยนั่นก็คือ นี่ นี่ก็คือจะมีทั้งหมดเจ็ดชิ้นก็จะมีพวกหมวกกันน็อกแล้วก็สนับแขนสนับเข่าอะไรประมาณนี้นะมาโอเคเดี๋ยวเราแต่งตัวให้น้องดิมก่อนแล้วเราก็ให้น้องดิมใส่รองเท้าแล้วเรามาเล่นกันน้องๆดูซิว่าน้องดิมจะเล่นเป็นไหมแล้วก็จะสมกับที่เขาอยากได้ไหม โอเค และตอนนี้น้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวล้มและตอนนี้น้องดิมก็ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันพร้อมรองเท้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งพร้อมรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะน้องๆก็จะมีหมวกหมวกใช่ไหมมีหมวกมีสนับศอกสนับเข่าแล้วก็มีสนับมือนะโอเคให้ป๊าป๊าช่วยจับมือแล้วค่อยๆหัดเดินก่อนแล้วพอคล่องแล้วเราค่อยๆปล่อยมือนะมาอ่าโอเคจับมือป๊าป๊า ค่อยๆโอ้ เห็นไหมเห็นไหม
โอเค
อ่าโอเคค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆไปโอ้โหเป็นไงโอ้ เป็นไงมันเร็วใช่ไหม มันเสียวไหมลูก
มันลื่น
เสียว
เท้าเข้ามาอย่างนี้
เอาเอาเท้าชิดก่อน
อย่ากางอย่าอย่าอย่ากางขาออกเออ
ถ้าถ้ากางขาออกอาจจะล้มอ่าค่อยๆเดินแบบนั้นแหละอ่ะค่อยๆเดิน
เออมันจะล้ม ต้องต้องทำเป็นแบบนี้
ค่อยๆค่อยๆไปทีละข้างอ่า
เออ
แบบนั้นแบบนั้น
ห้ามกางขานะเอาอย่างนี้
เอออ่ะค่อยๆมาเอออย่างนั้นอย่างนั้น อ่าตอนนี้น้องดิมกำลังอยู่ขั้นตอนฝึกหัดนะทุกคนนี่คือครั้งแรกของน้องดิมเลยนะ นี่คือครั้งแรกของน้องดิมที่น้องดิมจะลองเดินดูเป็นไงลูกยากไหม ยากแม่บอกแล้วว่ายากขา
ถ้าหนูฝึกเสร็จหนูก็จะทำได้
ใช่เดี๋ยวให้หนู
แต่หนูทำไม่ได้อยู่เดิม ทำไม่ได้
<laughs> หนูโอ้ลื่นลื่น
กางขาอย่ากางขา
ต้อง
เอาขาชิดกันเออ
อ่ารองเท้าสเก็ตอะ ถ้าถ้าเรายังเล่นไม่เป็นหรือบังคับไม่ได้อะเขาจะเหมือนกับว่าทำให้เราอะ
เออ โอเค
อ้าขาตลอดเวลานะเด็กๆเราต้องแบบพยายามบังคับให้ได้ค่อยๆโอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เออ นี่ นี่
จะอ้าขาแล้วก็จะถลายหน้าตลอด
เอา
นี่อ่ะป๊าป๊าโอ้ ป๊าป๊ากำลังสอนน้องดิมนะ ลองยืนเขาเรียกว่าอะไรนะยืนประคองตัวยืนทรงตัวให้ได้ก่อน
ตรงตัว
โอ้โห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 
ได้
โอ้โหโอ้โหจะรอดไหมจะรอดไหม
โอเคไหม โอเคไหม
เป็นไงลูกมันเหมือนมันยืนไม่ได้ใช่ไหมมันเหมือนมันจะลื่นตลอดเวลาเลยใช่ไหมแล้วจะทำไงดีอะ ฮะ แล้วจะทำยังไงดี
ไม่ต้องเล่นแล้ว
เอางี้ไหมลูกถอดเก็บเลยเอาไหม ถอดแล้วเก็บให้หมดเลยไม่เล่นแล้วมันเล่นยากโอเคไหม <laughs> ดิมสู้ๆเฮ้ยเฮ้ยใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้จะมาได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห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 เออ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 ปั่นจักรยานเลย
ไม่ ไม่ทำอย่างนั้นเลย
เหมือนวิ่งเลย
เดี๋ยวมันจะล้มอันนี้กางแขนไปทางเออเออแล้วมือจับขาโอเค
โอ้ย กางแขนเออเออกางแขนแล้วเอ็นตัวมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมเอ็นตัวมาข้างหน้าแบบเหมือนเอ็นตัวมาข้างหน้าได้ไหมอุ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ปีกเลย ตั้งหลักก่อน
หนึ่งสองสามฟิว
อย่า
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 อย่าอะไร
อย่าปล่อย ถ้าเท้าชิดกันอ่ะ
พ่อปล่อย
เออเท้าชิดกัน
เฮ้ย
มาได้
ดิมระวังนะเฮ้ย
อย่า
อย่าอะไร
ถ้าจะล้มก็ต้องเอาเท้าชิดกันอย่างนี้เข้าใจ
เฮ้ยเอาแล้วดิมต้องพยายามทำขาให้ชิดกันให้ได้อย่าปล่อยให้ขาบานออกนะขาค่อยๆยืดออกแล้ว
อืม
มาค่อยๆมาให้ได้สิเอ้ยกลัว
เอ๊ะทำไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้
ทำไงดี
อืมต้องให้พ่อช่วย
เอาเนี่ยลองดิลองค่อยๆทำไมอ่ะ
ไม่ได้ ทำไม่ได้
อุ้ยแต่เท่มากเลยนะดิมมาเร็ว
ไม่ได้
แบะยื่นมือยื่นมือล่ะถ้าเกิดกางแขนออกได้ไหม
ไม่ได้
กางแขนออกหรือยังลองกางแขนออก
ไม่ได้
ลองกางแขนออก
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอโอ้ เป็นไงลูกฮึบฮึบยืนอ่ะยืนขึ้นยืนขึ้น ดิมดิมดิม
เท้าชิดเท้าชิดเท้าชิด
ดิมยืนขึ้นเอาเท้าชิดอย่างที่ป๊าป๊าสอนเท้าชิดให้ได้เท้าชิด
อย่ากางขาลูกถ้ากางมันจะถลายไม่ได้
ได้
เออชิดอย่างนี้เลย
อุ้ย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 
เออชิดอย่างนี้
เดี๋ยวหาที่เกาะหาที่เกาะฮึบฮึบโอ้ ต้องหาที่โอ้ยโอ้ยสู้เขาดิมค่อยๆเกาะค่อยๆเกาะแล้วค่อยๆเดินเออค่อยๆเกาะแล้วค่อยๆหัดเดิน อ่าค่อยๆค่อยๆเดินยากไหมลูกใส่รองเท้ากับไม่ใส่รองเท้าอันไหนยากกว่ากัน เหนื่อยไหม
เที่ยว
ยัง ยังชอบอยู่ไหม หมวกหล่นหมวกหล่นเอา
อืม รักเลยไม่เป็น
ทำไมทุลัก
ทำแบบไม่ต้องใส่หมวกดิ
อุ้ยไม่ได้ค่ะอันตรายถ้าเกิดหนูหงายหลังไปอ่ะหนูอาจจะเจ็บได้หนูต้องใส่หมวกเพื่อป้องกันอันตรายนะคะลูกต้องใส่ไว้ค่ะ <laughs> เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยเลิกเล่นไหม
ไม่
ไม่จะสู้เหรอจะทำให้ได้เลยใช่ไหม สู้ๆค่ะ ฮึบโอ้ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ฮึบ <laughs> นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ โอ้ ยืนได้แล้วอ่ะทีนี้ค่อยๆลองเดินดิเหมือนจะเดินเดินได้ไหมค่อยๆเอาค่อยๆก่อนเอออย่างนั้นแหละเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว ค่อยๆค่อยๆเออเราต้องค่อยๆทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกับเขา
ใช้อันนี้ไปด้วย
ไม่ได้หรอไม่ว่าอันตรายนะ
อะไรกัน
อุ้ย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 
นะ
ทีนี้เดินกลับเดินกลับเลี้ยวกลับไปเดินแค่เกาะโซฟาเอาเดินแค่เกาะโซฟา
ไม่ได้หนู
โอ้
ทำแบบเกาะ
ย
อ่า
อะไร
อ่า
หนูทำแบบเกาะ
ถ้าจะฉุกเฉินก็เอาเข่าลงนะลูกนะ
โซ หนูทำแบบเกาะโซฟาไม่ได้
เอาก็เกาะโซฟาแล้วค่อยๆเหมือนเดินถ้าจะล้มก็ให้ล้มไปทางโซฟาไงลูกลองดูลองดู
เข่าลง ถ้าจะล้มให้เอาเข่าลงนะลูกนะเข้าใจไหมครับ
หนึ่ง เออ
เออเออเออ
ห้ามเอาหลังลงนะ ถ้าจะล้มให้เอาเข่า
เออเริ่มเริ่มปุ๊บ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 ได้แล้วอะเมื่อกี้
อืม
เนี่ยเนี่ยค่อยๆได้แล้วอุ้ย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 ขาสั่นขาสั่นอุ้ยน่ะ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 มาแล้วน่ะมาแล้วน่ะอุ้ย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 โอ๊ย เอออุ้ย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 เป็นไงเป็นไง เก่งเก่งอ่ะอันนี้กลับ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 มาทางโซฟากลับกลับกลับ
ทุกคนรู้ไหมเรายืนแบบนี้ได้แล้ว
เนี่ยเห็นไหมล่ะเริ่มทรงตัวได้แล้วเก่งมากค่ะเริ่มทรงตัวได้แล้วทีนี้ค่อยๆเดินค่อยๆเดินได้ไหม อุ้ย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  จับมือกัน เย้ เริ่มคล่องแล้วเริ่มจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเริ่มจะคุ้นชินกับรองเท้าแล้วเราต้องค่อยๆคุ้นชินกับเขาแล้วก็ต้องบังคับเขาให้ได้ ทุกอย่างเราต้อง
เราสามารถไปหาคนได้
ฝึกฝน อ่ะครับไปเลย
ให้ดู
โอเค อุ้ยเก่งเริ่มคล่องแล้วทุกอย่างต้องเริ่มจากการ ฝึกฝนโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องเริ่มจากการโอ้
หกสอง
ทุกอย่างต้องเริ่มจากการฝึกฝนนะคะทุกอย่างเลย
หาพ่อได้เพราะว่ามันไกลมาก
แล้ว จริงเหรออ่ะไหนลองดูซิ เราต้องเริ่มจากฝึกฝนฝึกหัดบ่อยๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำเดิมๆไปเรื่อยๆนะน้องๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะไม่ใช่แต่ฝึกรองเท้าคู่นี้นะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าการฝึกอะไรก็ตามกีฬาอะไรก็ตามเราต้องเริ่มจากการฝึกฝนบ่อยๆทำซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆให้ให้ชินให้คุ้นเคยแล้วเราก็จะทำได้เองแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเองดีโอ้ โอ้ย ขอแค่เราพร้อมและใจกล้าใช่ไหมน้องดิมโอ้ ใช่อ่า โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห ล้มปุ๊บเป็นสไปเดอร์แมนเลยทีนี้โอ้ สู้เขาลูกยืนให้ได้ยืนให้ได้สู้เขาหนึ่งสอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่มากเลยน้องดิมเท่มาก อุ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้โหโอ้โหปล่อยใยมาแล้วเขาปล่อยใยมาแล้วเออโอ้โห อุ้ยเก่งเก่งเก่งแป๊บเดียวเองฝึกได้แล้วลูก เก่งมากมาถึงมือแม่แล้วนี่ดูโอ้ยเก่ง
ได้เลยอยากอย่างนี้
ไหนไหนไหนโอ้สู้สู้สู้ระวังลื่นนะคะค่อยๆระวังลื่นโอเคโอ้ น้องดิมชอบไหมคะชอบไหมชอบของเล่นนี้ไหม น้องดิมต้องฝึกหัดให้ได้โอ้ยน้องดิมต้องฝึกหัดให้ได้ฝึกหัดให้เก่งแล้วมาเล่นให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมโอเคสำหรับคลิปนี้แม่กับน้องดิมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝากน้องๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง
Dimfamilytv
ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปละจ้าอาลาลาด้วยท่าสวยๆหน่อย นี่ นี่ ไหนขอบคุณครับสิ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาสามทีเอาสามที ขอบคุณครับสามทีดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย้ เก่งมากไม่ล้มเลยบ๊ายบายจ้าเด็กๆ